สวัสดีค่ะครูธนพรจาก Easy Doing ค่ะวันนี้นะคะครูธนพรก็จะมาแกะ กล่องของขวัญเป็นของขวัญที่ได้มาจากการเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้ค่ะ แต่ว่าที่โรงเรียนจัดงานก่อนนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะเรามาอันแพ็คกันนะคะว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ให้อะไรแล้วเป็นที่ระลึกไว้เป็นความทรงจำของเราในการรับราชการเกือบ40 ปีนะคะ มาดูกันค่ะ ชิ้นที่1นะคะก็คือที่ระลึกเกษียณอายุราชการนางธนพรธนามรมงคลนะคะ อันนี้คือจากโรงเรียนสระแก้วนะคะ กล่องที่2ของรองโจค่ะ แกะกันเลย หลวงพ่อทองค่ะหลวงพ่อทองวัดสระแก้วนะคะพระครูรัตนสราธิคุณ สาธุค่ะกล่องที่3ไม่ต้องแกะเลยค่ะจากกลุ่มบริหารงานทั่วไปนะคะก็เป็นพัดลมค่ะกล่องที่4ครอบครัว รอดไพบูลย์ค่ะ สุขสันต์วันเกษียณจากดร.มิ้นและครอบครัวรอดไพบูลย์ค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น นี่ครอบครัวดร.มิ้น เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ ของดร.มิ้นนะคะกับครอบครัวรอดไพบูลย์ก็จะเป็น หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ Air Fryer นะคะ ขอบคุณนะคะ ของที่5ครูสุรัตน์เกล้าทองอ่อนค่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อเป็น ถ้วยแบบนี้น่ารักเชียวนะคะขอบคุณนะคะ กล่องที่6ของ ครูวัชระและครูสุชาดาค่ะเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ พัดลมค่ะพัดลมฮาตาลิ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องตันกับน้องป้อ ที่7ของครูบุญยดาค่ะ เรามาอันแพ็คกันค่ะ อ๋อ เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ สีชมพูน่ารักหวานแหววนะคะ ขอบคุณค่ะครูปุ๊ ของที่ 8 นะคะ ของน้องจอยกับของน้องปุ้ย เดี๋ยวแกะกันเลยรัชพรกับอภิญญา เป็นถุงบาจา มาดู น้องให้กระเป๋า ขอบคุณมากน้องปุ้ย น้องจอย ขอบคุณค่ะ น้องปุ้ยกับน้องจอยนะคะ ที่ 9 ค่ะ น้องป๊อปธันวรัตน์นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เป็น Oriental นะคะ Oriental น่าจะ gift set นะคะ น่ารักมากนะคะ เป็น ของหอมนะคะ ดูนี่นะคะ shower cream แล้วก็ body lotion นะคะ ขอบคุณน้องป๊อปนะคะ 10 ค่ะ นี่ของผอ.สุวรรณทวีผลนะคะ ก็คงจะไม่แกะนะคะ เพราะว่าเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าแพรนะคะ กล่องที่ 11 ค่ะ ถึงตัวจะไปแต่ใจยังผูกพันนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ หม้อนี้ก็อันนี้ก็ไม่ต้องแกะเลยนะคะ ก็จะเป็นหม้อชาบูนะคะสุกี้ชาบู นะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ น้องเข็มและคณะนะคะ ที่ 12 ค่ะ สาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะคะนำโดยครูตันนะคะ อาจารย์วัชระ แล้วก็มาดูกันค่ะ เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สีหวานเลย สีโอรสนะคะ ขอบคุณกลุ่มสาระ ศึกษาและพละศึกษาค่ะ กล่องที่ 13 นะคะ ของน้องกุ๊กกี้นะคะ ของน้องสุกัญญาพอแป้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน Adidas ค่ะ แกะเลย สวยงามนะคะ ขอบคุณน้องกุ๊กค่ะ ขอบคุณน้องกุ๊ก กล่องที่ 14 นะคะ เป็นปลานะคะเป็นภาพปลานะคะ มีความหมายนะคะ ก็จะเป็นของกลุ่มน้องหมวยนะคะ นำโดยน้องหมวย น้องป่าน น้อง ปอง น้องปอน น้องฝน น้องจอย น้องแอป น้องอ้อม น้องแอร์ น้องนุกนะคะ ส่วนมากจะเป็นน้องจากกลุ่มสารวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีค่ะ ขอบคุณน้องหมวยและคณะนะจ๊ะ 15 นะคะ เป็นจากกลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ท่านอยู่เราดีใจท่านเกษียณไปเราคิดถึงนะคะนำโดยหัวหน้ากลุ่มสาระคือครูนิรุตวงศ์คำชัยนะคะ ขอบคุณ คณะกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นี้นะคะจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระแก้วค่ะ จะเป็นพระ นี่ค่ะ สาธุค่ะ 17 จะเป็นของผอ.เขตสระแก้วค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ 18 นะคะ จะเป็นของรองขวัญนะคะ รองภัทรพงศ์ รองขวัญนะคะ ภัทรพงศ์ค่ะ สาธุค่ะ 19 นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะนำโดยครูทัศนีค่ะ มอบผ้านวมนะ ขอบคุณนะคะ 20 ค่ะ โรงเรียนคลองหาดค่ะนะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะผ้าเช็ดตัวผืนเล็กสีสวยหวานแหววเลยค่ะ น่ารักดี ขอบคุณนะคะโรงเรียนคลองหาดพิทยาคมค่ะ นี่จากกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ กระเป๋าเดินทางนะคะ ก็ตั้งใจให้ครูธนพรเดินทางไปต่างประเทศค่ะ ขอบคุณนะคะนำโดยครูนกนะคะ หัวหน้าหมวด ขอบคุณค่ะ กล่องที่ 22 ค่ะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของผอ.ไตรภพดาโพพันธ์ผอ.โรงเรียนวัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรีค่ะ ขอบคุณน้องไตรภพนะคะ 23 นะคะ เป็นของครูทัศนีและครูรังสรรค์คล้องคำนะคะ เป็นภาพม้านะคะ เป็นภาพที่มีความหมายนะคะ ขอบคุณค่ะ 24 จากน้องอารีค่ะ ยินดีด้วยในที่สุดวันนี้ก็มาถึงขอให้มีความสุขมากๆนะคะครูอารีเกตชมเป็นครูค่ากรรมร่วมงานกันกับครูธนพรค่ะ เป็นภาพเป็นใบไม้สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอารีมาก 26 นะคะของกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ ก็จะเป็นทองคำนะคะ กลุ่มบริหารงานบุคคลนี่ครูธนพรเคยทำงานอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่ปี 2547 นะคะ ก็ 17-18 ปีนะคะที่ทำงานร่วมที่ทำงานอยู่ในฝ่ายอยู่ในกลุ่มบริหารงานบุคคล ก็จะเป็นทองคำค่ะ จะเป็นแหวนทองสองวงนะคะใส่นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ กลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะนำโดยรองดลนภารุ่งสว่างค่ะ กล่องที่ 27 นะคะผอ.โกเมศและอาจารย์ดาวรุ่งอำนวยค่ะ สุขสันต์วันเกษียณ 16 กันยายน 2565 นะคะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดกาล ขอบคุณค่ะ เป็นชุดกาแฟสีหวานนะคะสำหรับสองท่าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย 18 ค่ะ ของครูวาและครูพึ่งค่ะ Happy Retirement Day Wish you a happy life. Thank you so much.
ให้เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดค่ะ นี่เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ต้องวัดไว้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณป้าวา ขอบคุณครูพึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ของที่ 29 ค่ะ จากกลุ่มสาระ ศิลปศึกษาค่ะ ก็เป็นภาพถ่ายนะคะ เป็นภาพ ขอบคุณกลุ่มสาระศิลปศึกษานำโดยครูส้มค่ะ ที่ 30 ค่ะ จากโรงเรียนอรัญประเทศนะคะผอ.ประสานเลือดทหารค่ะ ก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรค่ะ สาธุ สวยงามมากเลยค่ะ สาธุค่ะ 11 นะคะ ของครู จันทราสวดีค่ะ เป็นเพื่อนที่เกษียณไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ เกิดปีเดียวกันแต่ว่าครูธนวันเกิดปลายปีก็เลยเกษียณปี 65 ค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นแก้วนะคะ แล้วก็ เป็นคำพิเศษนะคะเกษียณเกษม มีรูปครูธนพรด้วยนะคะ ครูสุค่ะ ขอบคุณครูจันมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ 32 ค่ะ ของขวัญจากอาจารย์ปัญญาทรัพย์เจริญและอาจารย์เขมการค่ะ ให้เป็นเหรียญ5ในสมัยก่อนนะคะ ขอบคุณเฮียยามากเลยค่ะ เหรียญ5กับน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง ขอบคุณค่ะ ของที่ 33 นะคะ จากผอ.สนั่นมณีสิงห์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กล่องที่ 34 ค่ะ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะนำโดยดร.มิ้นค่ะ แกะแล้วค่ะ ของกลุ่มสาระสังคมนะคะ เป็น มีผ้าห่ม เป็นผ้าห่มค่ะผ้าห่ม ตอนแรกนึกว่าเป็นเสื้อผ้าห่มค่ะของคริสเตียนนะคะ คริสเตียนดิออร์นะคะ ขอบคุณนะคะ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ 35 ของผอ.ชัยทัศน์จ้องสกุลวงศ์ค่ะผอ.วังสมบูรณ์วิทยาคม ขอบคุณผอ.ชัยทัศน์นะคะผอ.สพม.สระแก้วค่ะ สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วค่ะ เจ็ดของผอ.สกสคสระแก้วค่ะ ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นพระค่ะจากผอ.ศักดิ์ชัยบรรณสารค่ะผอ.สกสคสระแก้วนะคะ38ค่ะของครูกุ้งค่ะ ลูกศิษย์ครูธนพรนะคะ รักนะคะครูซูสุขภาพแข็งแรงนะคะ จากครูกุ้งวิมลค่ะ ชุดกาแฟแบบนี้ค่ะ แก้วกาแฟ นี่น่ารักมากเลย เป็นชุดแบบนี้นะคะ ขอบใจนะจ๊ะครูกุ้งเอาค่ะของน้องปุ้ยค่ะ สุนันทานะคะ เป็นขนมน่ารักมากเลย นะคะ เป็นขนม น่าอร่อยนะคะ ขอบคุณน้องปุ้ยจ้า10จ้าอันนี้ก็จะเป็นของน้องอ้อ สุภาพรกาสีนะคะ จะเป็นกิฟต์เซตกล่องแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องแกะนะคะ นี่น่ารักดี ขอบใจน้องอ้อนะจ๊ะ เอ็ดจะเป็นของรองเจี๊ยบค่ะ เป็นกระเป๋าแพ็คใส่ของใช้นะคะ นี่ ขอบคุณรองเจี๊ยบนะ ของน้องแดง น้องสุพิษภูลแสงกับน้องชิราวุธค่ะ นี่กระเป๋าน่ารักเชียวนี่นะคะ กระเป๋า น่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ3ค่ะ ของหนูเจี๊ยบนะครูเจี๊ยบ คุณเตือนจามารีนะคะ อันนี้เดินทางมามอบจากสุพรรณบุรีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ4ค่ะ ใบลานนะคะ บ้านทับลานปราจีนบุรีนะคะ อันนี้ของน้องเปรี้ยวจ้าของครูเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวยงามมากนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์จากใบลานนะคะ อุดหนุนได้ที่บ้านทับลานนาดี ปราจีนบุรีนะคะ สวยงาม ของครูแต่จ้า อันนี้ของเฉลิมศรี นะคะ ของเฉลิมศรีของครูแต่ ขอบใจแต่มาก ขอบใจน้องแต่มากเลย46ค่ะของหนูพิมพ์สุดานะคะ อันนี้คือพัดลมนะคะ ของครูพิมพ์สุดาจ้า ขอบใจจ้า ให้เกียรติบัตรและของที่ระลึกจากมสธ.ค่ะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ มอบให้นะคะ เนื่องจากว่าเคย ช่วยงานนะคะ ก็จะเป็น รับของที่ระลึกนะคะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ สวยงามมากเลย เป็นเหมือนล็อกเก็ตนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้จากครูตีค่ะ เป็นลูกศิษย์นะคะ มามอบให้นะคะ ในวันเกษียณครูตีค่ะ9ของครูจุ๋มค่ะ ของลูกศิษย์นะคะ ครูจุ๋มขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป็นกล่องใส่อาหารนะคะ ขอบใจครูจุ๋มมากจ้า50นะคะ เป็นของน้องจูลี่นะคะครูสมทรัพย์บุญแต่งนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะ เป็นอ๋อเป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วยอุ้ย เดี๋ยวตก ถ้วยน่ารักดีนะคะ นี่เลยค่ะอ๋อถ้วยสีใบสวยดีนะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะ ขอบคุณน้องจูลี่นะจ๊ะจ้าน้องสุกี้คนงาม With Love นะคะ ด้วยรักนะคะ แกะแล้วนะคะ อันนี้เป็นของ ครูสุกัญญาชัยต้นเทือกนะคะ ขอบใจสุกี้จ้า ขอบใจนะคะ ให้ตังมาก็คือให้ไปหาซื้อเอาเองประมาณนั้นนะคะ อันนี้52ของน้องอรวรรณจันทมาลานะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานบุคคลเรานะคะ กลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะ อุ้ย อุ้ยน้องให้มา 1,000 บาทเลยค่ะ ขอบใจน้องอมากนะคะ ก็คงประมาณว่าให้ครูสุไปหาซื้อของเอาเองนะคะ ขอบใจน้องอมากจ้า52ค่ะ กลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ ที่ครูธนพรสังกัดอยู่นะคะ ครูธนพรเป็นครูคหกรรมนะคะ อยู่ในกลุ่มสาระการงานอาชีพ ก็จะ มอบให้เป็น สร้อยข้อมือนะคะ เป็นสร้อยข้อมือ นี่ สร้อยข้อมือ ขอบคุณกลุ่มสาระการงานอาชีพค่ะนำโดยคุณครูพรชัยหันจันทร์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยในกลุ่มสาระ53นะคะ อ๋อ54ค่ะ ครูเชค่ะ น้องเช ครูเชตรีจักสังนะคะ ให้ผ้าพันคอบอกว่าเวลาไปต่างประเทศจะได้ไม่หนาวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเช ชิ้นที่55เป็นของน้องเอมน้องพลอย ลูกสาวครูสิรินุชรัตนประสบที่เกษียณพร้อมกันค่ะ ก็จะให้เป็นแหวนนะคะ เขาซื้อแหวนให้ ครูสุกับครูนุชเขาบอกว่าเป็นแหวนคู่ค่ะ ขอบใจน้องเอมน้องพลอยนะจ๊ะ16ค่ะ ของรองแดงค่ะ รองแดงรองทิติวันหงทองนะคะ ก็เกษียณพร้อมกันค่ะ เกษียณโรงเรียนเดียวกันนี่แหละค่ะ เป็นสบู่นะคะ แล้วก็ ให้อันนี้เป็นสำหรับที่ห้อย ห้อยเข็มขัดนะคะ สวยงาม ขอบคุณนะคะรองนะคะ กล่องที่57ค่ะ ก็จากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสระแก้วนะคะผอ.ประกรณ์ภูมิเขต แล้วก็พี่ตุ๋ยก็คืออาจารย์พรพิษภูมิเขตค่ะ พี่ตุ๋ยเขียนว่าสำหรับน้องธนพร ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการรับ ในชีวิตการรับราชการและยินดี ต้อนรับกับการมาใช้ชีวิตราษฎรเต็มขั้นเหมือนพี่นะจ๊ะ รักเสมอประกรณ์พี่ตุ๋ยภูมิเขต พี่ตุ๋ยให้ปิ่นโตค่ะผอ.ประกรณ์ให้ปิ่นโต ตอนสมัยที่ ยังทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ ท่านผอ.ประกรณ์จะห่อข้าวมาตลอดหิ้วปิ่นโตแบบนี้แหละค่ะ นี่เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๋ยขอบคุณผอ.ประกรณ์นะคะ อันนี้จากลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ก้นกุฏิ รัศมีศิรารักษ์นะคะ เป็นเด็ก แข่งใบสี แข่งใบตอง งานใบตองนะคะ แข่งใบสีสู่ขวัญ นะคะ นี่ให้ gift set อันนี้นะคะ Oriental รัฐให้รุดให้ชุดนี้ค่ะ เป็นชุดอะไรนะตัวหอมเนาะ Sweet Berry Body Lotion นะคะ จะตัวหอมประมาณนั้นนะคะ ให้เซตนี้เลย ขอบใจนะรัฐขอบใจนะจ๊ะ กล่องที่ 59 ค่ะมาเลยเป็นๆสดๆนะคะ ชื่อว่าแม่เท่า
แคนตัสแม่
แคนตัสแม่เท่าดอกสีสวยมากนะคะ จาก หนูแป้ง ธนพรทัศสูงเนินแล้วก็โจ๊กนะคะ ขอบใจจ้า ชิ้นที่ 60 นะคะก็คือชิ้นที่เป็นโล่นะคะ โล่ของจังหวัดสระแก้วนะคะ ที่จัดทำขึ้นเพื่อมอบให้ ครูเกษียณค่ะ ที่ให้มอบให้ครูธนพรนะคะ ของจากจังหวัดสระแก้วนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นที่ทุกคนมอบให้ครูธนพรนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกทางใจเนาะของตามกลุ่มสาระเนี่ยเขาก็จะแบบรวมกันมาอยู่แล้วนะคะ รวมกันมาอยู่แล้ว ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนนะคะ ก็ เจอกันได้นะคะ เจอกับครูธนพรได้ที่ในช่อง YouTube เนี่ยอันนี้นะคะก็คือช่อง Easy Doing นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่อง Thailand Story Life เจอกันในเพจ เจอกันใน TikTok นะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ฝากหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ